ราฟินญ่า เพชฌฆาตหน้าตาย สถิติสังหาร 100%ท่ามกลางความกดดันมหาศาลในระยะ 12 หลา มีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าประตูมันกว้างกว่าปกติเสมอ เขาคนนั้นคือราฟินญ่าครับ รู้หรือไม่ครับว่านับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมา ปีกชาวบราซิลคนนี้ไม่เคยรู้จักคำว่าพลาดเมื่อต้องยืนอยู่หน้าจุดโทษ สถิติระบุชัดเจนว่าเขาได้รับหน้าที่สังหารไปทั้งหมด 14 ครั้ง และผลลัพธ์คือเป็นประตูทั้งหมด 100%เต็ม ไม่ว่าจะเป็นเกมลีกหรือเกมระดับทวีป ราฟินญ่าพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีหัวใจที่ทำด้วยน้ำแข็ง ความนิ่งและการวางเท้าที่เด็ดขาดทำให้ผู้รักษาประตูคู่แข่งแทบจะกลายเป็นเพียงตัวประกอบในเฟรมภาพ 14 ครั้ง 14 ประตู ไม่มีการเซฟ ไม่มีชนเสา และไม่มีหลุดกรอบ ในโลกฟุตบอลที่ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เพียงเสี้ยววินาที สถิติของราฟินญ่าคือความสมบูรณ์แบบที่หาตัวจับยากที่สุดในยุคนี้จริง ๆ ครับ